สวัสดีค่ะแตนนะคะจากบริษัท NR Group Advisory ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการออกใบแจ้งหนี้และใบเสร็จรับเงินแบบออนไลน์ในระบบ Accistant ค่ะ แม้ว่าเราจะอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ออฟฟิศก็สามารถออกเอกสารแบบออนไลน์ให้ลูกค้าได้ง่าย ขั้นตอนในการออกเอกสารจะเป็นอย่างไร ไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
สำหรับการออกใบแจ้งหนี้ผ่านระบบ Accistant แบ่งเป็น 2 กรณีค่ะ คือการออกใบแจ้งหนี้กรณีที่ได้มีการสร้างใบเสนอราคามาก่อน และการออกใบแจ้งหนี้กรณีที่ไม่ได้มีการสร้างใบเสนอราคามาก่อนค่ะ โดยวันนี้แตนจะแนะนำวิธีการออกใบแจ้งหนี้กรณีที่ไม่ได้มีการสร้างใบเสนอราคามาก่อนค่ะ ให้เราไปที่รายได้ ใบแจ้งหนี้ทับใบวางบิล กดสร้างค่ะ จากนั้นให้เราเลือกลูกค้าที่ต้องการออกใบแจ้งหนี้ค่ะ โดยหากเป็นลูกค้ารายใหม่ เราสามารถเพิ่มข้อมูลลูกค้าได้ที่ปุ่มสีเขียว กรอกข้อมูลลูกค้าให้ครบถ้วนแล้วกดบันทึกค่ะ เลือกหัวเอกสารค่ะ โดยวันนี้แตนจะออกใบแจ้งหนี้ค่าทำบัญชี ซึ่งเป็นธุรกิจบริการ แตนจึงเลือกหัวเอกสารเป็นใบแจ้งหนี้ค่ะ ใส่เงื่อนไขการชำระเงิน วันที่ออกเอกสาร และวันที่ครบกำหนด เพิ่มสินค้าและบริการ โดยสามารถเพิ่มได้ที่รหัสสินค้า หรือชื่อสินค้าและบริการค่ะ ระบุจำนวน ราคาต่อหน่วย หากต้องการเพิ่มรายการสินค้าและบริการ สามารถเพิ่มได้ที่ปุ่มสีเขียว กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน แล้วกดบันทึกค่ะ โดยระบบจะคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มให้เราอัตโนมัติ หากบริษัทไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม สามารถเปลี่ยนอัตราภาษีมูลค่าเพิ่ม ให้เลือกไม่มีได้ค่ะ จากนั้นกด Preview ใบแจ้งหนี้ หากตรวจสอบใบแจ้งหนี้แล้วถูกต้อง ให้กดบันทึกค่ะ ให้เราเปลี่ยนสถานะรอตรวจสอบเป็นรอชำระ กดตกลงค่ะ ระบบจะสร้างเลขที่ใบแจ้งหนี้ให้เรา จากนั้นเมื่อต้องการส่งใบแจ้งหนี้ให้กับลูกค้า ให้เลือกที่จัดการเอกสาร อีเมล กรอกอีเมลลูกค้าค่ะ เพิ่มหัวข้อและข้อความค่ะ จากนั้นกดส่งอีเมล สำหรับการออกใบเสร็จรับเงินผ่านระบบ Accistant แบ่งเป็น 2 กรณีเช่นกันค่ะ คือการออกใบเสร็จรับเงิน กรณีที่ได้มีการสร้างใบแจ้งหนี้มาก่อน และการออกใบเสร็จรับเงิน กรณีที่ไม่ได้มีการสร้างใบแจ้งหนี้มาก่อนค่ะ โดยวันนี้แตนจะมาแนะนำวิธีการออกใบเสร็จรับเงิน กรณีที่ได้มีการสร้างใบแจ้งหนี้มาก่อน ให้เราไปที่รายได้ ใบแจ้งหนี้ทับใบวางบิล ดูทั้งหมด เลือกรายการใบแจ้งหนี้ที่ต้องการออกใบเสร็จรับเงินค่ะ เปลี่ยนสถานะเป็นสร้างใบเสร็จรับเงินทับใบกำกับภาษี กดตกลง ระบบจะสร้างใบเสร็จรับเงินให้เราค่ะ จากนั้นให้ไปที่ใบเสร็จรับเงิน ดูทั้งหมด ใบเสร็จรับเงินที่เราได้มีการสร้างไว้ จะขึ้นสถานะรอตรวจสอบ และกำลังรอเลขที่เอกสารค่ะ ให้เรากดที่กำลังรอเลขเอกสาร เลือกหัวเอกสารค่ะ โดยหัวเอกสารแบ่งเป็น 2 ประเภทค่ะ ซึ่งค่าทำบัญชีเป็นธุรกิจบริการ แต่จึงเลือกใบเสร็จรับเงินทับใบกำกับภาษีค่ะ จากนั้นเลือกเอกสารแนบ โดยหากเป็นการรับโอนเงิน สามารถแนบสลิปการโอนได้ค่ะ เลือกวิธีการชำระเงิน ตรวจสอบความถูกต้องของสินค้าและบริการที่ต้องการออกใบเสร็จรับเงินค่ะ กด Preview เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของใบเสร็จรับเงินค่ะ หากถูกต้อง ให้กดบันทึกค่ะ จากนั้นเปลี่ยนสถานะเป็นอนุมัติ ระบบจะสร้างเลขที่ใบเสร็จรับเงินให้เราอัตโนมัติ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะวิธีการออกใบแจ้งหนี้และใบเสร็จรับเงินแบบออนไลน์ผ่านระบบ Accistant ที่เรานำมาฝากในวันนี้ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่หน้าคอมพิวเตอร์ก็สามารถออกเอกสารให้ลูกค้าได้ทันทีเพียงแค่ใช้ระบบ Accistant ในการออกเอกสารค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆที่เรานำมาฝากทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe YouTube Channel AccRevo Platform บัญชีดิจิทัลไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ